คุณผู้ชมครับชีวิตผู้ป่วยติดเตียงใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากและมีความทุกข์อยู่แล้วนะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งครับเธอป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านมีคนร้ายเข้ามาในบ้านใช้มีดฟันและแทงเธอจนเสียชีวิตแล้วไปรื้อค้นข้าวของภายในบ้านได้เงินสดเนี่ยไปกว่า เจ็ดพัน บาทล่าสุดตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวในพื้นที่ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีบริเวณห้องโถงใกล้กับประตูทางเข้าบ้านตำรวจสภ.บ้านโป่ง พบศพนางสาวศรีไรอายุ ห้าสิบสาม ปีอยู่บนที่นอนครับสภาพคือถูกฟันและแทงด้วยของมีคมไม่ทราบชนิดนะครับ
ค่ะ
ที่หัวลำคอมีรอยแผลเนี่ยนะฮะรอยบาดจากของมีคมกะโหลกถูกตีจนยุบตรวจสอบภายในบ้านพบหน้าต่างด้านหลังบ้านเนี่ยมีร่องรอยถูกงัดครับข้าวของบนที่นอนถูกรื้อค้นแล้วเงินสด เจ็ดพัน กว่าบาทซึ่งอยู่ในกระเป๋าของผู้เสียชีวิตที่ซุกไว้ใต้หมอนหายไปครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บหลักฐานตรวจหาลายนิ้วมือแฝงและหลักฐานอื่นๆไปตรวจสอบครับ
ทีนี้ทางตำรวจเขาก็ไปสอบถามนางนิตยานะคะอายุ หกสิบสี่ ปีคนที่ดูแลเนี่ยก็ให้การว่าตัวเองได้รับการว่าจ้างจากน้องสาวผู้ตายเนี่ยให้มาดูแล สาม ปีแล้วนะ เนื่องจากว่าเป็นโรคโปลิโอมาตั้งแต่เกิด นอนป่วยติดเตียงอยู่ โดยจะเข้ามาป้อนข้าวป้อนน้ำให้ในช่วงเช้าแล้วก็กลางวัน ส่วนช่วงเย็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็นก็จะมาอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายให้ พร้อมกับบอกอีกว่าเมื่อ สาม วันก่อนนะ ตัวเองก็ประสบปัญหาด้านการเงิน จึงได้ไปขอยืมเงิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทจากน้องสาวผู้ตาย และก็มีการนำเงินมาคืนให้ช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ ใส่ไว้ในกระเป๋าผู้ตายค่ะ จนกระทั่งช่วงเย็นกลับมาพบว่า อ้าว ผู้ตายเนี่ยถูกฆ่าตายซะแล้ว ที่สำคัญยังบอกว่าสังเกตเห็นผู้ชายสองคนนะ เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่หลังบ้านด้วย หลังบ้านเนี่ยเป็นป่าไง แต่ก็ไม่รู้จริงๆว่าไอ้ผู้ชายสองคนนั้นเป็นใครค่ะ
นะเรื่องคดีทางผู้กำกับการสภ.บ้านโป่งพันตำรวจเอกกอบโชคเล็กตระกูลบอกว่าตอนนี้สอบปากคำคุณนิตยาผู้ดูแลผู้ป่วยแล้วนะครับไม่พบพิรุธอะไรนะครับคาดว่าคนร้ายน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์และต้องรู้ข้อมูลด้วยว่าผู้ตายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนอนอยู่บ้านคนเดียวคืออย่างนิตยาเนี่ยเขามาดูแลไม่ได้ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไงครับมาเช้ามาเย็นใช่ไหมป้อนข้าวให้อย่างนี้นะครับนะก็เลยมาก่อเหตุชุดสืบสวนอยู่ระหว่างแกะรอยหาเบาะแสและก็คาดว่าน่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ